ถึกวะ
คือคือยิบยิบ
<laughs>
ของ
แม่นแท้วะโอ้คือสิมาตัวใหญ่แท้บัดนี้
ตัวน้อย
แถวนี้นะแถวตัวนี้นะลายนะโอ้โอ้ว้าวฟ้าตัวคักเทะแนวนี้
โอ้โอ้
ตัวนั้นบ่ทึกติตัวนั้นบ่ทึกเอากุ้งตามเนาะทุกคนเบิ่งเอาเลยก็พอ
เออเอาขึ้นมาละเกี่ยวขึ้นเลย
พอดีทุกคน นี่
เกี่ยวขึ้นมาแล้วนะ
เฮ้ยไปไหมปัน นี่ทุกคนฮ่านี่โอ้มือแทะนี่
จะได้ตักน้ำด้วย
ตามหลังเด็กท้องโต
ตู้ที่ลงไปวะ
นี่
แล้วครูมาใส่นี่
ไปไหมปันไปเอาคู่มาใส่ไป
ตาม
โอ้ปลาคอล่าได้อยู่น้องนี่นี่
อ่ามันก็เต้นออกบ่
<laughs>
บ่คู่โอ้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 มันกัด
เอาเอาไปเสื้ออีกก็ได้นะพ่อได้ป่ะโอ้โอ้ถึกถึกไวว่าแฮะเอามาเสื้ออีกไงพ่อตัดเอากุ้งมาเสื้ออีกแถวนี้น่ะปลาคอเลี้ยงลูกไล่แห่ไล่ว่าจะว่าเป็นพึ่งไปเลยแถวนี้นะอู้ดีดีดีหลังนั่นดิเอาไว้หันวะ
ไปหาได้ตรงนั้นมันก็มาถึง
เออ
มาถึงไปไป
นี่
ฟังดีกัน
ได้สองตัว
แจ้งกัน
ทำไมเธอก็ได้สี่โตแล้ว
เออนี่เดี๋ยวจากน้อยหาวจึงสิมายามอีกเด้อทุกคนอันนี้ว่าอันหาวว่าใส่ซื่อๆเนาะเพราะว่าอันลองใส่เบิ่งดูปลาคออยู่นอกนี้มันหลายเนาะแล้วก็เลยว่าเออตัดเอากุ้งมาใส่เนาะเพราะว่าซื้อกุ้งมาน้อยนึงเนาะมื้อเช้านี้แล้วก็โอ้บึดเดียวนึงเนาะบึดเดียวบ่ฮอดอันห้านาทีซัมบ่เนาะเดี๋ยวจะน้อยหาไปยามอีกเนาะทุกคนมาอีกไหม
เอาคู่
เอาคู่เด้อป้าทุกคนถึงอีกละโอ้
เอาไป
มานแท้ป้าโอ้โห
เรียกว่าหากินปลาน้อย
อ่ะเบ็ดนี่นะนะพ่อ
เอา
ป้านี่เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้จากตู้เนาะทุกคนนี่อืมใส่อยู่นี่เลยเนาะนี่ตัวนั้นบ่แม่นทึกหรือว่าตัวนั้นก็ได้เอาวางไว้ฟากนั่นแหละเออเอาข้ามมาเลยก็ได้ มีจอยเนาะตัวนั้นเนาะ นี่ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อทุกคนมาได้จักตัวละ นี่ได้สองตัว ได้สองตัวเด้อสามตัวกับตัวนี้เนาะ เอากุ้ง เอากุ้งไปเอากุ้งตามเนาะทุกคนได้ผลดีขนาดเนาะผู้ใด อันยากไปหาปลาบ่หรือว่าใส่ใส่เบ็ดนี่นะเอากุ้งตามรถเนาะเมื่อเช้านี้น้องลี่ซื้อมาห้าขีดเนาะมากินเนาะละ
เรื่องป้าย
พ่อลองกันเอามาเบิ่งเนาะป้าได้ผลดีขนาดเบิ่งเดียวปลดก่อนเอาปาจับกล้องเฮอซอรี่ดู เออ นี่ โอ้โห โอ้พออยู่เลิกแถบบ่ฮู้ปลดก็เลิกโพด
ก้มกันเลยนะ
ใช่เลยวะเอา
ป้า
ปะไว้นี่ก่อนเนาะทุกคน เออเออ เออนี่ เออ เนาะเดี๋ยวจักน้อยค่อยมายามอีกเด้อทุกคนป้าเมื่อกี้นี่ไปบ่ฮอดอันจักนาทีนึงนะ ทึกเลย นี่ พอสิใส่อีกละ
ปลาคอเลี้ยงลูก
นี่
ปลาลูกเลี้ยงแม่ว่ะ
นี่ ป้อนไปบึดเดียวมันกา มากินเลย เดี๋ยวจักน้อยมายามอีกเนาะทุกคน
กินข้าว
กินข้าวแล้วจะมายามอีกเทื่อนึงเนาะ นี่ทุกคนทึกอีกแล้วเนาะ ป้า บริยุทธ์ได้ย้อนเลย
เป็นเด้งขึ้นมาเลย
นี่ โอ้
ตัวเยอะไปที่เดิมหมดตัวเยอะ
จัก
ที่ห้าโต้นทอด
เอาแม่จับเบิ้งดู นี่
ตัวใหญ่เกิน <laughs> กินไม่หมดนะ
<laughs> ไป นี่ สี่ตัวละ บุดเดียวถึงงานเนาะแม่เนาะ
อ่า
นี่
ก็มันไม่มีแต่ตัวน้อยเนาะตัวเยอะมันไปสิได้หมดนะ
เดี๋ยวจักหน่อยสีมายามอีกเนาะทุกคน โอ้ ตัวนั้นมันฮอดเอาเบ็ดพอตู้ไปเลยตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามายามเนาะทุกคน โอ้โอ้โห ว้าว <laughs> ได้อีกแล้ว โอ้ โอ้พอโคใส่อยู่นี่อีกหลังนึงเนาะแต่ว่าอัน ตัวป่าเอาไปเลยล่ะ
อ้าวเกือบลง
เนี่ย สิไปสลีสิไปก็
อืมล้างตีนก่อนนะ
ออกจากฮันสลีสิโดดไปหนา อึบอึ
ล้างตีนไม่ได้
เนี่ย ไปล้างอยู่เหือนพุ่นยานได้ ล้างอยู่เหือนเออ
ยัง
หู หู นี่เนาะทุกคน โอ้
ตอนนั้นนวดเอาเวทประตูไปเลย เออนวดเอาเวทประตูไปเลย
นี่ ทุกคน นี่นี่เนาะทุกคนตัวสุดท้ายของเฮาเนาะ นี่
สี่ห้า
ตัวที่ห้าว่ะไม่ล่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กะจะขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของการใส่เบ็ดใส่บองอยู่ชนบทลาวเฮาเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้ง
กิ้ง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 บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย